เทศกาลปีใหม่เป็นอีกเทศกาลที่มีผู้คนเดินทางข้ามจังหวัด เพื่อกลับไปหาครอบครัว เป็นเทศกาลแห่งความสุข แต่ในระหว่างการเดินทางก็อาจพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด โดยข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุ รายงานช่วง 7 วันอันตราย เทศกาลปีใหม่ ปี 2564 มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 538 คน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบดังกล่าว กองพันพัฒนาที่ 2 จึงได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติให้กับกำลังพล เพื่อให้ความช่วยเหลือเมื่อพบอุบัติเหตุ และในคลิปนี้เป็นการสาธิตช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ
1. พลิกผู้ได้รับบาดเจ็บให้อยู่ในลักษณะท่านอนหงาย พร้อมบล็อกคอในขณะพลิก 2. บล็อกคอผู้บาดเจ็บและถอดหมวกกันน็อก 3. ใส่ hard collar ให้กับผู้บาดเจ็บเพื่อยึดตรึงกระดูกส่วนคอของผู้บาดเจ็บ และดามส่วนที่บาดเจ็บโดยใช้ไม้ดามกับผ้าก๊อซยืด 4. นำผู้บาดเจ็บขึ้นบอร์ดและใส่ชุดหมอนประคองศีรษะ 5. นำขึ้นสเตรทเชอร์ เข็นขึ้นรถและนำส่งโรงพยาบาลต่อไป กองพันพัฒนาที่ 2 พร้อมช่วยเหลือเมื่อเกิดภัย